อันนี้ผมไม่ได้มโนนะและไม่ได้จินตนาการเองนะเป็นเรื่องจริงที่ผมเล่าให้ฟังนี่เป็นเรื่องจริงผมเนี่ยลงจากรถพอผมก้าวข้ามประตูของศาลเจ้าทันทีเลยผมรู้สึกเวียนหัวมีอาการเหมือนคลื่นไส้จะอ้วกผมไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนผมรู้ทันทีเลยว่าองค์กำลังจะเข้าผมละต้องมีใครบางคนมีเจ้าบางองค์จะเข้าหาตัวผมไม่ได้ระหว่างนั่งเนี่ยผมก็รู้สึกอึดอัดใจมากมันเหมือนมีอะไรสู้ในตัวผมตลอดเวลาแต่เผอิญผมมีของเยอะมีหลวงตามหาบัวมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่สุขวัดคลองมาขามเท่ามีโน่นมีแล้วผมก็ปฏิบัติธรรมเข้าใจว่าคงจะมีพ่อแม่ครูอาจารย์ป้องกันเอาไว้พอจบแล้วเนี่ยผมก็เลยขอโอกาสกลับระหว่างยืนเนี่ยก็จะล้มให้ได้เหมือนกับมีความพยายามที่จะเข้ามาตัวผมไม่ได้แต่ก็เข้าไม่ได้แล้วพอจอดลงรถปั๊บเนี่ยอาการคลื่นเหียนเวียนก็หายไปเข้าไปเกิดง่วงเหงาเหานอนมากไม่เคยง่วงขนาดนี้มาก่อนหลับสนิทเลยยาวแล้วก็ในระหว่างหลับเนี่ยมีความฝันเต็มไปหมดเลยซึ่งธรรมดาผมเป็นคนไม่ฝันผมรู้ทันทีจากประสบการณ์ผมว่ามีเจ้าบางองค์พยายามเข้าตัวผมผมยังหลับตาวาดภาพนึกไม่ออกเล่าให้ปานเทพฟังปานเทพหัวเราะก้าผมบอกผมกลัวถ้าท่านเข้าได้ปังเพราะเนี่ยผมคงกระโดดโลดเต้นร้องโน่นร้องนี่ปานเทพบอกคงเป็นไวรัลไปหมดเลยผมบอกโชคดีชิบหายกู